ผม Aesdy DIY ช่องเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมงาน DIY งานแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆภายในบ้านนอกบ้านด้วยตัวเองนะครับ ครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีติดตั้งสวิตช์ควบคุมหลอดไฟ หรือเต้ารับไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ แต่ที่ผมมาแนะนำวันนี้ มันก็จะมีข้อดีที่ท่านผู้ชมดูแล้วก็อยากจะเปลี่ยน อยากจะนำไปทำเพราะว่าติดตั้งได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วครับ แล้วก็สวยงามเข้ากับบ้านสมัยใหม่ครับ ดังที่คำที่เขาว่าไร้กรอบตอบโจทย์ทุกดีไซน์ครับผม Schneider Electric รุ่น AvatarOn A นะครับผม สวยงามมากครับ ไร้กรอบตอบโจทย์ทุกดีไซน์ที่สำคัญต่อใช้งานง่ายมากๆครับผม มี 3 สีให้เลือกครับผม มีสีขาวครับผม แล้วก็สีเทาครับ สุดท้ายก็จะเป็นสีดำครับผม ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะชุดสวิตช์ควบคุมหลอดไฟแล้วก็เต้ารับไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ เต้ารับทีวี เต้ารับ USB USB Type C และอื่นๆอีกมากมายให้เลือกครับ ผมจะพามาดูสวิตช์ไฟรุ่นเก่ากันครับ แกะเข้าไปหน้ากากก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรเขียนบอกไว้ทั้งสิ้นครับ แล้วมาดูด้านหลังกันบ้างครับผม ด้านหลังตรงเข้าสายก็จะเป็นลักษณะที่ใช้ไขควงขันนะครับ ปัญหาของการที่ใช้ไขควงขันนะครับ หัวน็อตรูดบ้างครับ เกลียวรูดบ้างครับ ถ้าเกิดว่าใช้ไปนานๆหลายปี บางครั้งมันอาจขันไม่ออกครับ และค่อนข้างที่จะเสียเวลาในการต่อใช้งานครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูสวิตช์ไฟรุ่นใหม่ AvatarOn A กันครับ ที่ผมว่าติดตั้งง่ายมันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นี่ครับผมเริ่มจากสวิตช์ก่อนเลยนะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ก็จะมีแบรนด์ Schneider Electric อยู่ตรงนี้ครับ ล่างซ้าย ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับที่ผมชอบมากครับผม เขาเรียกว่า Easy Clip ครับทำให้เราต่อใช้งานง่ายโดยไม่ต้องใช้ไขควงครับ เป็น Common Common นี่ก็คือจุดร่วมครับ จุด Common นี่เป็นจุดร่วม แล้วก็สีขาวเป็นสายลายเห็นไหมครับ มีที่วัดปอกสายให้ครับ เราก็สายวัดตรงนี้ วัดแล้วก็ปอกปอกแล้วก็เสียบ ง่ายมากเลยครับไปดูด้านข้างมาครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างก็สามารถแกะออกได้ครับผม นี่ครับเราใช้ไขควงสอดเข้าไปครับ นี่ครับ แกะออกได้ลักษณะนี้ครับผม แล้วมาดูครับ ด้านนี้ก็จะเขียนบอกว่าฝั่งนี้ฝั่งด้านซ้ายมือนะ ฝั่งนี้ฝั่งด้านขวามือนะ ฝั่งนี้ด้านบนนะ เขียนบอกชัดเจนครับ อัพคือด้านบนครับ ส่วนสวิตช์ก็สามารถสลับกันได้สลับสีได้ครับผม ครับ นี่ครับถอดโมดูลออกมาลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับ แล้วแต่เราดีไซน์แล้วเราอยากสลับไง แล้วใส่ง่ายแล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ นี่ ง่ายมากๆครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วฝาครอบด้านข้างก็เอามาใส่ ที่มีแบรนด์ชไนเดอร์ก็ใส่ด้านซ้ายไป กดธรรมดาครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม หลังจากที่ผมแกะสวิตช์ไฟรุ่นเก่าออกไปแล้ว เดี๋ยวผมจะ ต่อสวิตช์ไฟรุ่นใหม่ AvatarOn A ให้ท่านผู้ชมดูครับผม ว่า มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะจับเวลาให้ดูครับผมว่า โอเคครับ เดี๋ยวผมจะกดเริ่มจับเวลาเลยครับผม นี่นะครับ ก็นำสวิตช์มาครับผมเห็นไหมครับ ลายหนึ่งก็ต่อเข้าไปที่ลายหนึ่งครับ จำไปเลยนะครับผม นี่ มันง่ายเพราะมี Easy Clip นี่แหละครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็สายลายก็เข้าไปที่ ลายหนึ่ง นี่นะครับ คอมมอนหนึ่งก็ หลอดไฟหลอดที่หนึ่ง เสียบเข้าไปครับ มุมอาจจะไม่ดีหน่อยครับ ต้องเอียงมือหาครับ หลอดไฟหลอดที่2ก็เสียบเข้าไปคอมมอน2ครับ หลอดไฟหลอดที่3ก็เสียบเข้าไปคอมมอน3เห็นไหมครับ เร็วไหมครับผม นี่ครับ เวลาจริงเวลาเลียวเลยนะครับ กดหยุดให้ช้าก่อนด้วยซ้ำไปครับ2 นาที 21 วินาทีครับ สามารถต่อสวิตช์ควบคุมไฟ3หลอด ได้เร็วมากนะครับ 2 นาที 21 วินาทีครับ โอเคครับผม ส่วนสวิตช์ไฟรุ่นเก่าไม่ต้องพูดถึงครับ มัวแต่มาคันน็อตคันอะไรต้องมี4 นาที 5 นาทีขึ้นอยู่แล้วครับ ท่านผู้ชมคงสงสัยว่าแล้วจะสั่งซื้อได้ทางไหน ชุดเต้ารับชุดสวิตช์ไฟของ AvatarOn A มีขายตามร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป หาซื้อได้ไม่ยากเลยครับ และซื้อออนไลน์ได้ทางร้านค้าออนไลน์ Schneider Electric เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปเพื่อที่จะรักษาสิทธิประโยชน์ สะสมแต้มเพื่อที่จะไปแลกของรางวัล ไม่ใช่เฉพาะสวิตช์ไฟหรือว่าเต้ารับนะครับ พวกตู้คอน sumer พวกอะไรที่มี QR code ติดมาลักษณะนี้ครับ เราสามารถขูดแล้วก็ สแกนเป็นสะสมแต้ม ไว้แลกของรางวัลได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม
ก่อนอื่นเราก็ไปดาวน์โหลดแอป My Schneider Electrician มาหรือช่างไฟ Schneider มาครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเราก็กรอกข้อมูลหรือสมัครให้เรียบร้อยนะครับผม เป็นสแกน QR code ครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราซื้อมาก็ กดเครื่องหมายบวกแล้วก็มาที่ถุงของอุปกรณ์ไฟฟ้า ขูด QR code แล้วก็สแกนครับ เราก็จะได้สะสมแต้มตามจำนวนของที่เราซื้อครับยิ่งซื้อเยอะเราก็จะมีแต้มเยอะ ยิ่งมีแต้มเยอะเราก็จะแลกของกำนั้นได้เยอะครับ
ครับสำหรับ Schneider Electric ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีก ถ้าสแกน QR Code กับสินค้าอะไรก็ได้ที่ร่วมรายการ ครบ 15 ชิ้น รับฟรีชุดสำเร็จ AvatarOn A เป็นสวิตช์ทางเดียว พร้อมฝา 2 ช่องจำนวน 1 ชุด และฟรีมากสุด 10 ชุด ต่อคนต่อเดือนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 เท่านั้นครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ เปลี่ยนง่ายมากเลยครับท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก็แล้วกันครับผม อย่าลืมไปซื้อหามาใช้ด้วยนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ